หนองเสือพิทยาคม ถิ่นที่อบรมเพื่อเยาวชนก้าวไป อัตลักษณ์ มีวินัยยิ้มไว้ทายทักรักสุนทรียภาพ ม่วงขาวพ้องเราเกรียงไกร
โรงเรียนหนองเสือพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 1
ดอกเสี้ยวสวัยพลิ้วใบพร้อมชูดอกบาน
ตั้งอยู่หมู่ที่ 8 ตำบลวังประจบ อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก ก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2511 มีเนื้อที่ทั้งหมด 24 ไร่ 2 งาน 10 ตารางวา ทางด้านตะวันออกของโรงเรียนมีหมู่บ้านคลองเจริญ เป็นเขตติดต่อกับอำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง เขตพื้นที่ให้บริการ 3 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านหนองเสือ บ้านสักใหญ่ และบ้านสะพานสอง
หนองเสือพิทยาคม ถิ่นที่อบรมเพื่อเยาวชนก้าวไป
โรงเรียนหนองเสือพิทยาคม มุ่งมั่นและส่งเสริมพัฒนานักเรียน สู่ความเป็นเลิศด้านวิชาการและวิชาชีพ ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน บริหารแบบมีส่วนร่วม เพื่อยกระดับสถานศึกษาสู่มาตรฐานสากล โครงสร้างการบริหารงานโรงเรียนหนองเสือพิทยาคม กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงานทั่วไป และกลุ่มงานกิจการนักเรียน โรงเรียนได้จัดเตรียมการดำเนินโครงการกิจกรรมที่จะเป็นยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติ โดยมีโครงการตามแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาระยะ 4 ปี ดังนี้ โครงการด้านบริหารงานวิชาการ โครงการด้านบริหารงานงบประมาณ โครงการบริหารงานบุคคล โครงการบริหารงานทั่วไป เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาภาคบังคับ โดยเฉพาะนักเรียนในเขตบริการ จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทุกคน ส่งเสริมให้นักเรียนเรียนอย่างมีความสุข มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม พร้อมทั้งสติปัญญา ทั้งเด็กปกติ เด็กพิการเรียนร่วม เด็กด้อยโอกาส และเด็กขาดแคลนอย่างทั่วถึง มีวินัย ยิ้มไหว้ ทายทัก รักสุนทรียภาพ คืออัตลักษณ์ของโรงเรียนหนองเสือพิทยาคม เอกลักษณ์ของโรงเรียนหนองเสือพิทยาคม โรงเรียนดี สุนทรียภาพเด่น เน้นจริยธรรม นำทักษะ โรงเรียนได้ส่งเสริมกิจกรรมต่างๆที่นอกเหนือจากการเรียน ได้แก่การส่งเสริมทักษะทางด้านกีฬา
นี้เราเชิดชู
การส่งเสริมทักษะทางด้านดนตรี
การเล่าเรียน ไม่เคยท้อ
การส่งเสริมทักษะทางด้านศิลปะในเรื่องของกระจกถมทอง และการส่งเสริมทักษะทางด้านอาชีพ
เสือพิทยาคม ถิ่นที่อบรมเพื่อ
มุ่งมั่นพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการและวิชาชีพ พัฒนาผู้เรียนเต็มศักยภาพ จัดการศึกษาภาคบังคับนักเรียนในเขตบริการอย่างทั่วถึง ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม จิตสำนึกของความเป็นไทย เรียนรู้อย่างพอเพียงตามแนวพระราชดำริ ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยตนเอง ใช้เทคโนโลยีเป็นสื่อ และนี่คือพันธกิจของโรงเรียนหนองเสือพิทยาคม
เรารักโรงเรียนหนองเสือเสมอเอ่ย หนองเสือพิทยาคม ถิ่นที่อบรมเพื่อเยาวชนก้าวไป อัตลักษณ์ มีวินัยยิ้มไว้ทายทักรักสุนทรียภาพม่วงขาวพ้องเราเกรียงไกร ดอกเสี้ยวสวัยพลิ้วใบพร้อมชูดอกบาน ต้นตะครอเป็นพยานน้องพี่ประสานสัมพันธ์กลมเกลียวปัญญายอมประเสริฐกว่าทรัพย์คือปรัชญาสอดรับเอกลักษณ์ที่เป็น โรงเรียนดีสุนทรียภาพเด่นเน้นจริยธรรม นำทักษะ น้องเสือนี้เราเชิดชูเชื่อฟังคุณครูสู้งานรักการเล่าเรียน ไม่เคยท้อความภาคเพียรเรารักโรงเรียนน้องเสือเสมอเอ่ย หนองเสือพิทยาคม ถิ่นที่อบรมเพื่อเยาวชนก้าวไป อัตลักษณ์ มีวินัยยิ้มไว้ทายทักรักสุนทรียภาพม่วงขาวพ้องเราเกรียงไกร ดอกเสี้ยวสวัยพลิ้วใบพร้อมชูดอกบาน ต้นตะครอเป็นพยานน้องพี่ประสานสัมพันธ์กลมเกลียวปัญญายอมประเสริฐกว่าทรัพย์คือปรัชญาสอดรับเอกลักษณ์ที่เป็น โรงเรียนดีสุนทรียภาพเด่นเน้นจริยธรรม นำทักษะ หนองเสือนี้เราเชิดชูเชื่อฟังคุณครูสู้งานรักการเล่าเรียน ไม่เคยท้อความภาคเพียรเรารักโรงเรียนหนองเสือเสมอ